สวัสดีค่ะทุกคนขอฝากคลิปการเล่น Fortnite ไว้ที่นี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ อันนี้เป็นการตัดมาจากไลฟ์วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนใน Facebook ถ้าใครอยากจะเล่นด้วยกันเนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Beauty And The Bed เพราะว่าทรายจะไปไลฟ์ในนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าตี้ว่างเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเชิญมาเล่นด้วยกันแบบนี้
ครั้งแรกที่เล่นกับพี่สายก็คือเล่น Save the World ด้วยกัน
จริงป่ะ
ใช่
ตอนอายุเท่าไหร่
ปห้ามั้งเท่าไหร่วะ
โอ้โห
แล้วตอนแล้วตอนนี้ปไหน
ตอนนี้มหกเอ้ยมหนึ่งมหนึ่งมหนึ่ง
รุ่นลูกที่แท้จริง
ตอนนี้มหนึ่ง
ลงไหนดี เราลงชิวๆไหม อ่ารีเทลโล
ทำไมเด็กเล่นเกมนี้เยอะจัง
หรอตอนหนูเล่นตอนที่หนูแบบ ครั้งแรกก็คือไม่มีเด็กเลยนะ
เฮ้ยน้องมีน้องบอกว่าก่อนจะเอาที่หนึ่งเตรียมเตรียมปิดเสียง
ก็เธอไงเด็ก อืม
เต็ม
อ๋อ น้องเอิร์ธโอเค
โอ้โห
น้องเอิร์ธบอกว่าชื่อเอิร์ธไม่กล้าพูด โอเค งั้นฟังพวกพี่กรีดละกัน
อืมโอเค
เฮ้ยเอาอะไรมาไม่กล้าพูดอะงง
งงทำไมมีแต่คนชอบบูลลี่เสียงพวกเราอ่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
พวกเราออกจากแบบเออเป็นไรเอ่ย ตัวก็ไม่ร้อนนี่เป็นไรเอ่ย งงนะ
เออเหมือน แหลกใต้ไม่ได้นี่
<laughs>
yes ดอหัวแหมม yes แหมมหัวดอ
อยากย้อนเวลา
ไม่ต้องย้อนเธอเธอยังไม่โตเลยเธอไม่ต้องย้อน
ย้อนเวลา
เธอให้คนที่สามสิบบวกย้อนก่อน
อยากย้อนเวลาไปแบบเออ
อุ้ยคนเยอะจัง เดี๋ยวใส่ลงใส่ลงบ้านฟ้านะใส่ลงบ้าน อุ้ยตรงเพนนี
ฉันลงบ้านนี้บ้านปูนซีเมนต์
ใส่ลงตรงเพนนีดีกว่า
แบบ
ตรงเพนนีมี ปืน สวัสดีเพนนีอุ้ยมีเกาะให้ด้วยขอบคุณค่ะ คนสวย
คนสวย
เออ
เอากล่องอยู่ไหนวะอีควาย
จะได้ไหมอ่ะฆ่าได้ไหมอ่ะ ทุกคน คนนั้นเขาต้องมายิงทรายแล้วแน่เลยอ่ะ
หนูเชื่อว่าตานี้ที่หนึ่งแน่นอน
โอน นางแคนมองโลกในแง่ดีมาก
มีคนที่ไปหาแกทรายพร้อม
ใช่
ปูก่อนมันแตกแล้วอะ อยู่ตรงนี้สองคนนะ สวัสดีน้องแค่รักนะคะ
ได้เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ น้องบอกว่า น้องบอกว่าไม่ได้มูลลี่ครับแซวตลกตลกโอเค แล้วก็อะไรนะ
เริ่มเลย
เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นเผา
ไม่เชื่อหรอก
มัน
บ้าน ใช่
มัน
วัยรุ่นเผาบ้าน
เราไม่เชื่อหรอกว่าเธอแบบไม่ได้ตั้งใจถ้าถ้าเกิดแบบเธอต้องการคำขอโทษเธอก็ต้องมาบ้านเรา ได้ปะไม่ได้หรอก
เอา ไปทำอะไรอ่ะ
ไปกินไอติมค่ะ
ปรับทัศนคติ
ว้าย
ก็กินไอติมมาที่คิดอะไรอ่ะ โอ้ ค่ะเดี๋ยวเอาพักกาแฟก่อน
เฮ้ยตรงน้องเอิร์ธมีคนนะตรงน้องเอิร์ธมีคนนะ เดี๋ยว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 
ว้ายอุ้ยชักลูกกระสุนก่อน อุ้ยอุ้ยไม่
<laughs> เฮ้ยโดนด้วยนะเมื่อกี้น่ะ อีกทีอีกทีไหมอีกที
อีควายกลับมานี่อีสัตว์ ไปไหน
โอ้โห เป็นโคตรเก่งเลย
โอ๊ยอีเหี้ยนี่ อ้าวใครเนี่ยสวัสดีค่ะ
นั่นน่ะดิใคร อยู่ดีมานอนตาย
ตายควาย
ซ้าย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 น้องแพท โคตรเกลียดปืนฟาร์มาเลยแม่ง แหงสวย
ว้าย
เฮ้ยสองตัวตรงน้องแคทสองตัวนะ
ตายเริ่มเลยปุ๊บ
อุ้ย เฮ้ย ทำไมมัน easy แบบนี้
ด้วยพลังแห่งความ ด้วยพลังกรีดค่ะหนูพูดเลย
อะไรอะโดนเหล่าชายขนาบซ้ายขวาซีซั่นนี้จบตอนไหนซีซั่นนี้จบวันที่ห้าธันวาค่ะ น้องภูริใช่บอกผมไม่ไปหรอกผมยังไม่ถึงสิบแปด แต่ถึงก็ไม่ไปอยู่ดี
โอ้
ไปไหนอ่ะ
เออแต่ถึงก็ไม่ไปอยู่ดี
ไปไหน
เขาบอกว่าแบบเอออายุยังไม่ถึงวิสาถะรู้หรือยังว่าเราอายุเท่าไหร่ อ้าว
จริงๆคนเรามันควรถือปืนมันควรถือปืนอะไรบ้างวะจริงๆอ่ะ
มีใครมีไหม
เก็บ
คนคนทิ้งระเบิดเหรอ แต่ระเบิดดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวใจ ช่วยยิงบิวให้แล้วกัน
โอ้ยเขาฟาร์มหมดแล้วแกมันไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย
เราต้องเข้าวงแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออใช่ค่ะ
ไม่อยากเก็บปืนนี้เลยมันเป็นปืนของไมดาสอะคนที่เล่นไมดาแล้วเขามาจับไว้อะ
วิแต่ฉันอยากจับของไมดัสอยู่นะ
<laughs> อะไรเธอเยี่ยมทองเห
เออ
ปืนปืน
รอ อ๋อ ก็ปืนก็ปืนก็ได้
คือ
เฮ้ยแต่ตอนไมแต่ตอนไมดัสเข้าใหม่หล่อมาก
สิตอนนี้ก็ยังหล่อนะยิ่งตัวตัวม่วงอ่ะไม่ร้านม่วงอ่ะหล่อเวอร์
ไม่ไม่จริงดิฟหล่อสุดค่ะ
ดีไปไม่ได้ถอดหน้ากากไม่ใช่เหรอ
จำได้ไหม
ไปก่อนนะคะทุกคน
ดิฟเป็นเบาหวานรู้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ดิฟ
เจอกันฉันไป
ไงมีคนเองนี่ไงเขามีคนคิดจะดีอยู่
ฉันนำ
ว่าแบบดิ
ฉันนำหน้าไปรอแล้ว
ดิฟเป็นเบาหวานเพราะว่าแผลไม่หายผ่านมาหลายปีแล้วแผลก็ยังไม่หาย
เจอกันที่สะพานควายนะ
ได้ได้สะพานเลยนะ
สะพานอะไรนะ
สะพานควาย
โอเค
สะพานควายไหนวะอ๋อ แล้วมันแล้วมันควายตรงไหนคะ
ก็มีควายไป
อ๋อโอเคค่ะ
สงสัยรอบที่แล้วเราเจอสครีมเอออาจจะแบบเจอตี้ตึงพอดีวันพ่อที่ไม่ใช่พ่อของผมเชอะปลาหล่อสุด
วันแม่
ตกลงเออวันพ่อเราไม่ได้เปลี่ยนเหรอวันแม่เราเปลี่ยนปะ
ไม่เปลี่ยนมีแต่เพิ่ม
มีคน เออจริงมีแต่เพิ่ม
<laughs> ยี่สิบวัน
ดีค่ะเอาอีกเยอะ
เฮ้ยปองปองเธอมีปอง
พูดได้ไหมไม่น่าไม่น่าพูดได้
ปองเธอมีเกาะเหล็กปะ
ๆอืม ไม่มีอ่ะฉันให้น้องไปหมดแล้วมาเก็บสเปซโยนดิ
งั้นเดี๋ยวกินเกาะใหญ่ก่อนแล้วกัน
พูดได้ไหมเออไม่น่าพูดได้หรอกเดี๋ยวโดน
เนี่ยรวมกันก่อนแล้วค่อย รวมกันหน่อยรวมกันหน่อย อ้าวแล้วน้อง
น้อง อีกคนยังยังไงนี้อยู่เลย
น้อง น้องเขายังอยู่ retail row อยู่เลยอะ
เอิร์ธ
มันป่าแล้วก็ได้
เอิร์ธไม่มากับพวกพี่เหรอ
อะไรก็ได้ ฉันว่าในในเมืองนี้ไม่มีคน
เป็นไปได้ งั้นเออตามมาข้างในเมืองแล้วกันนะ ไก่เต็มไปหมดเลย ไม่ได้หมายถึงไก่จริงๆนะพวกเรานั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ย เราไม่ตายนะเราไม่ตายเลย
เออ
เออเราตายไม่รู้กี่รอบแล้วอะ ถ้าสมมติแบบชุบ แบบมีคนชุบเราเนี่ยเราเราได้เงินครั้งละร้อยนะไซคงจะเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
แต่ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จนมากเขาไม่เคยชุบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใคร ใคร
ใครไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พาดพิงใครแก
ใช่หรอ
คิดมาก
อืม
อะไรใหญ่ๆหรอไม่
เฮ้ยเจอ เจอเกาะใหญ่อีกแล้วอะมากินมา
เฮ้ยน้องเขา
น้องแคท
เดี๋ยวทำไม
ก็ตายแกน้องเขาก็ตายอ่ะ
เฮ้ย เอิร์ธ
น่าจะเจอที่นี้ปะ
แคทไปแคทแคทแคทไปกินเกาะใหญ่ก่อนไหมแคท
แคทไหน
ใช่แคท
แคทเหมียว
คิตตี้แคท
เออ งง หนูควรเปลี่ยน
น้องเอิ
เฮ้ยมีคน
มีคนขับ
ร์ธไหวปะ
มา
รถ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีคนขับรถ
ปอแตกปอแตกน็อก อีควาย
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยอะก็เฮ้ยกระสุนหลบกระสุนหลบได้เว้ยกระสุนหลบศัตรูได้ไม่น่าเชื่อ
อุ้ยแกมีคนไทยยิงฉัน
เริ่มเลย
รู้ได้ไงว่าคนไทยอ่ะ
อุ้ยเกาะรถเลย
เพราะว่าเขายิง ว้าย
เฮ้ยน้องแคทใจเย็นนะ
อีสัตว์มึงเก่งมากเหรอเฮ้ยไม่คนเยอะมากแกอ้าไม่
เฮ้ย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  อ้าวเกาะแตกมีคนเกาะแตกว่ะมีสายปลาไปโดนใครก็ไม่รู้ ตรงนี้มีเกาะใหญ่ด้วยนะขอกินก่อนได้ปะเราค่อยเราค่อยบวก
หมดตี้แล้วนะหมดตี้หนึ่งแล้วนะ
อ่า โอเค
อยู่กับฉันมิตตี้หนึ่ง
นะเอ่อน้องแพทมีเกาะใหญ่ข้างหลัง
ว้าย ไปด้วยค่ะ
อุ้ยมันเกาะแตกอะมันเกาะแตก ตัวข้างบนมันเกาะแตก เพิ่งจะกินเกาะไปเมื่อกี้แม่งโดนยิงอย่างเงี้ย มันเก่งจังฉันจะฉาบ
เคตายหมด
โอ้ สรุปไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามากินเข้ามาเดินให้เปลืองเกาะ
พี่ทรายอย่าว่าอย่างนั้นสิพี่ทรายก็เป็นตัวลอกไงมั้ง
<laughs> มั้งนะเฮ้ยต้องแคทเหมียวด้วยไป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 หาปองไปหาปอง
เป็น <laughs>
แกคนเยอะมากมันจะรุมยีฉันแล้ว อยู่โฮลี่ชิต สัตว์
กำลังไปกำลังไป ผู้หญิง
อีปลาเหี้ย
อีปลาเคียที่ไม่ได้หมายถึงมันใช่ปะ
เฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนมันมีอีกปะ
ไปด้วยไปด้วย
ฮัลโหล เฮ้ยจะตาย ใส่เข้าไปให้มันยิงทำไมวะ สู้ๆกันทุกคน
ดาวหนึ่ง อีสันดาน
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ร้องเสียงดังมากเลย
ใครจุดไฟใครจุดไฟ
หรือว่า
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
มันมาตรงนี้มันตาตายแล้วมันตาตายแล้ว ขอบคุณพี่ผู้ชายเลยค่ะ
ใส่รอดละใส่รอดละใส่รอดละ
กลัวว่ะ
รอดก็เฮียแล้ว
ชุบทรายหน่อยชุบทรายหน่อย
ฮัลโหลชุบผมหน่อยครับ วงทีเท่าไหร่อ่ะ ทีละ
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งอยู่
หนึ่งทีละหนึ่ง
โอเคค่ะ
หนูกินกะหล่ำปีสู้ชีวิตอยู่
ตรงนี้มี ตรงนี้มี med kit นะ ตรงนี้มี med kit นะ
ให้พี่สายเลย
ทันปะวะ ทันแหละ
นี่หนูกินนี่หนูกินกะหล่ำปีสู้ชีวิตอยู่
ไป
มีจำไหมอ่ะ
ต่อ ใส่มีใส่มี
มีมีค่ะมีค่ะ
ใส่บิวเลยแล้วกัน
สร้างเลยใครมีสร้างเลย
ใส่บิวเลย ใส่บิวเลย
โอ๊ยไปผิดทางเฮ็ดแหม่ม
เฮ้ย ไปเอารถข้างในดีไหม
เข้าวงก่อนดีกว่าค่ะ เว้ยอ๋อไม่ใช่
ฟ้าชาลีมาแล้วค่ะ
เอารถกระบะก่อน
โหมึงเละมากพี่ดอก มีคนมีคน
ที่หนึ่งมาแล้ว ที่หนึ่งมีแววละหนูเชื่อแล้ว
รอแป๊บ รอแป๊บได้ปะ ใจเย็นนะ ปั๊มอยู่
คนไหนอะ
มีคนอยู่แถวนี้ฉันรู้สึกได้
เฮ้ย
I can
เฮ้ยนี่ไงมีคนจริงด้วย
มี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 คน
ตีหนึ่ง สัญชาตญาณพี่แม่นว่ะ
ฉันเปิดรอยเท้าน่ะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ยิงเหรอ
เฮ้ยข้างหน้า
ยิงดิ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละค่ะพี่ไฟเก่งมากค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกดเช็คมันแป๊บ
หนีตายไปเลยโป้งแดก
น้องแคทเอาอะไร หยิบเลย
เอาปั๊ม
เฮ้ย เอาชักดีกว่า
อุ้ยเซ็ต เซ็ตหนูตอนนี้เหมือนแบบอุ้ย ยิงคนก่อนด้วย พวกคนชั่วต้องตายหมด
เราตายคนแรกเลยอะ <laughs> พวกคนชั่วตายหมด อุ้ย ขีด
เมืองไทยพังแน่ค่ะเมืองไทยพังแน่ ล้อมรอล้อมรอ
ทุกคน อยากให้มารวมกันก่อนจังเลยอะ เราจะได้ปลา
ว้ายว้าย
เยอะมากกระเทยไอ้ดันด้านอ้าวอ้าว อุ้ย อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เออ คนเกาหลีหน่อย
เออ
ยิงตรงนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงก่อน
มีคนมาแล้ว
อุ๊ย
มีคนมาข้างหลังอ้าวไอ้ไงมันยิงกันมันยิงมันยิงกูอีเนี่ยไม่ปิดล่ะ
มีตัวข้างหลังมีมีมีตัวขึ้นไปข้างบนอยู่หืมทำไมมันทำไมมันเยอะจังวะ
อุ้ย รอแป๊บนะคะขอฮิวให้เสร็จก่อน จะรอดปะวันเนี่ย
อุ้ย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  ไม่มีของอะไรเลย โอ้โห แม่งแม่นไม่น่า
งงใครอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าพี่มีตัวหนึ่งกำลังเดินมา ข้างหน้าพี่มีตัวหนึ่งกำลังเดินมา อืม
โอ้ยเก่งมากค่ะ
ข้างหลังเธอ
ตุกกันเก่ง กันเก่งโอ้ยเหี้ย
มีข้างหลังอีกนะ แบบมันวิ่งมากันเรื่อยๆเลยอะ
โอ้ยโอ้ย
โอเค มัน
เก็บการ์ดที่ซ่าก่อน
โอเค
เกิดที่อนาคตอาจจะชุบได้
เหี้ยมากเลยอ่ะ
โอ้ เขามาเอาอะไรกับเรากันเยอะแยะอ่ะ
บินเข้าเมืองได้นะบินเข้าเมืองได้นะ ยิงหลังคาออก
โอ้ยเวียวกันอ่ะไม่เก็บ ไปเลยไปเลยอ่ะไม่ไปเองก็ได้
โหเบอร์นี่ ลุกเป็นไฟ ต้องรอชุบทีหลังอ่ะ ไม่ไม่ไม่รอแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องชุบแล้วเล่นเลย
เว้ย เดี๋ยวมึงไม่เห็นกูเหรอตอนมึงกระโดดมา
โอ๊ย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 เออ
งงทำไมมีสองคนมาดูเราใหญ่เลยอ่ะ
เอาดูนางเอก
เรามี jump pad อยู่
เออ คนเขาไม่พูดไงเราพูดไง
อ่า
นี่เป็นไหนอ่ะ
บินไปหาผัว
ยังจำช็อตนั้นได้เลยนะ
เลิศ
อ๋อไอบินไปหาผัวแล้วก็
ไปไปหาผัว แตก
<laughs> แล้วก็แตกขาหลัง
เราฟันหล่อ
กำลังแบบเออบินแล้วบินบินบินอ่ะบินไปหาผัวไปเลย เดี๋ยว กด G สิ
ว่าทำไมมันหนาขนาดเนี้ย
ไม่มีใครต่อมาต่อตาเราได้ไง
แต่บอกแต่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 ถ้าเกิดแต่แกรู้ป่ะถ้าเกิดยิงข้างล่างฐานแตกหมดอะเหล็กก็หาย
เออ
เออ
จริงเออจริง
แล้วถ้าเกิดใส่อยู่ใส่ก็จะยิงถังน้ำมัน
ลบลบลบ
แล้วก็โดนเผาอย่างนี้
โอ้ มีคนเปิดไซเวย์อะเปิดทำไมอะ มีอะไรให้น่าเปิดอะ
เข้าไปเดินเล่นมั้ง
เนี่ยแววที่หนึ่งมาแล้วเชื่อสิแววที่หนึ่งมาแล้วใช่ไหม
เออใช่ใช่
ถ้าใช่ถ้าใช่กดเต้นถ้าใช่กดเต้น ใช่ไหม มัน เออ
เออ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 ได้ยินอยู่
ยังได้ยินอยู่โอเค
ไปคิดว่าพี่ชายสวยไปคิดว่าพี่ชายสวยพิมพ์ว่าปองสวย
เฮ้ยทำไมทำไมเอาแต่หน้าแต่หน้า
มีคนแย่งงานเหรอ
เป็นการชมแบบใหม่ เฮ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เฮ้ย น้ำหรอ ไอ้อีควายนี่
เฮ้ย โอ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ อย่างเท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยออกไปยังไงอะ
จุบุจุบุ
สนะเดี๋ยวให้ดูจิมิจิเฮ้ยมีคนอยู่อะปุ่ม
สุภาพบุรุษมาแล้ว
สองต่อสองแล้วสองต่อสองแล้วเหลือผู้ชายสองคนกับผู้ชายสองคน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีผู้ชายด้วยเหรอมีผู้หญิงด้วยนะ
อุ้ย
คนไหนผู้หญิงตายหมดแล้ว
<laughs> บูบี้อ่ะ
อยู่ในพุ่มปะเนี่ย
เออว่า
เรียกพุ่มหน่อยเรียกพุ่มหน่อย เพราะแบบทรายมันเยอะ
โอ้กูจะวางสัมผัสอีโง่ อ๋ออยู่นี่
นี่ไงเอออยู่อยู่ในบิวเราอะมีไฟปะยิงถังน้ำมันอะ ยิงถังน้ำมันเราปิด
ไม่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 ขังขังขัง ขังเลย
ยิงถังน้ำมันยิงถังน้ำมันเออปิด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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮียมาก
<laughs>
โคตรจังเลยเลย ไอ้พวกไอ้สองคนนั้นแม่งคงแบบโอ้โหได้
เออ
เฮียมาก
เออเออเห็นไหมหนูบอกแล้วที่หนึ่งต้องมาแล้ว
โอ๊ยน้ำตาไหลสงสารอีอีอีที่มันตายข้างในมากเลยอ่ะ
<laughs>
น้ำตาไหล
อ่ะกับล็อบบี้กับล็อบบี้
ไม่น้ำตาไหลไม่ได้เล่น ไม่ใช่ขำนะไม่ได้เล่น
บอกแล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีเนี่ยบอกแล้วหนูแบกตาย
<laughs> ขอบคุณน้องเออที่มาเล่นด้วยกันนะคะไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่เดี๋ยวเปิดรับคนต่อไป